เมื่อเวลาอยากตกเวลาตกมวนน่ะมันคักเออกากลับเป็นได เออ เอาปั้นปั้นเหยื่อพญาเขียวนี่ พ่อซ้ำนั่นพ่อใส่หลายๆเปลือง เจ้าสิได้ย่างไปเอาเด้อบัดนี้ ปั้นดีแหน่สิตีแตก
อีหลีนี่นะ
พญาเขียวเฮาเฮ็ดบ่คือหมู่ เขียว กำลังแซ่บ
ซิมเลยบ่
โอ้ยซิมึงติล่ะ
บ่
เมาพร้อมเลยน่ะ
โอ้ เมาก็ได้ผูกเปลนอนเท่านั้นแหล้ว
ใส่สี่สิบดีกรีพร้อมเนาะ
อื้อโหดหลาย
ขวดน้อยหนึ่งพู้น
บ่เมาปลาทั้งปลาทั้งคนเมาคือกัน
เออ สี่สิบดีกรีขวดน้อยหนึ่งพู้นเดะน่ะในหั้น
ลงเลิกปวดบ่วะ
ไป โพด ตีไกลโพด
คันว่าอยู่ละคันมันดีนะ
เอา ปลากระเดิดบ่
อืม
นี่มันขาดเด้
ขอโทษครับพี่
เห็นบ่เปลี่ยนเหยื่อเอาเลยของข้อยก็เอาแล้ว ตัวน้อยอีกแล้ว ใหญ่กว่าข้อยแหน่ เดี๋ยวพี่ โอ้ตักอยู่บ่
เนี่ยปลามันขาด
เอา น่ะ ไป โอ้ตัวแรกว่ะโอ้ ฝ้ายผูกแขนมาผูกให้แหน่ บ่เปลี่ยนเหยื่อบ่ได้เลยขอบคุณครับ บ่เปลี่ยนเหยื่อบ่ได้เดะนี่โอ้ โอ้ จืด ได้ตัวใหญ่นะ
แล้วผมนั่งแป๊บเดียวเนี่ยได้สามสี่ตัว นั่ง ขนาดผมไม่ได้ ตั้งใจนะไอ้นี่นะ ผมเลยรำคาญเนี่ยเฮ้ยปลาอะไรวะซ็อกเกอร์เหรอ ไม่ท่วมเลย ตี ตีก็ไม่ถูกปลากินก็วิ่งทัน ถ้าเราไม่ วิ่งปลาตัวใหญ่ปั๊บก็วิ่งไปทั่ว
โอ้ยแต่ใส่
<laughs> ไซส์เดียวกันเลย สวยใจสวย
แต้มที่สองเอาละหยุดหยุดหยุด
นี่ทยอยกันอยู่คนละทิศละทางใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าเราจะ โอ้แป๊บเดียวเป็นร้อยเออแป๊บเดียวเป็นร้อยเอาก็ ถามว่ามึงมาจากไหนเขาบอกมาจากสำโรง รู้ไหมล่ะบ้านกูอยู่ไหนบ้านกูอยู่ข้างบ่อนี่วะจะกลับบ้านได้ไหมนี่วะ ไป เด็กกูก็เดินมาแล้ว เออ โอ้คิดเดียวมาเป็นสิบ
โอ้กินเดียวนี่จะเอาสักกี่คน
นะ
วัยรุ่นแถวบ้าน
บอกเฮ้ยมึงออกมานี่ได้ออกมาดูนักเลงหน่อยวะโอ้โหมากันเพียบ ไอ้ยัดเป็นผู้จัดการไง มาถึงขึ้นลำมานะดังแค่ มันพับกันหมดเลย
มีไงเนี่ยอยากได้โอ้เพื่อน
อืม
ไหนล่ะไอ้ไอ้ตัวห้างอยู่ไหนมาออกมานี่ทั้งคนนี้ลงมา
อยู่อยู่บ่ ตากดเนี่ย
บ่ดอกยังไง
จำกันนี่เด้อ
ล้อมวงเลย
รุ่นนี้ละป่า
ฝูงทั้งฝูงเลยมั้ง
อะไร
หรือมีแค่ใส่นี่แหละ <laughs> แค่สุดแล้ว
ไอ้ควยชาวบ้านไปทั่ว
เหี้ย
เอาไม่เดือนเมานี่
เอาแล้วเอาแล้ว
หญ้า
<laughs> เอา หญ้าตัวนี้เหนียวเถอะนะบอกให้นะ
หญ้าเหนียวก็เหนียวตัว
โอเคครับ สวยๆอีกสักไซส์นะ
ตัวที่ตัวที่สองทีนี่โอ
โหดเนาะ
้ ตัวที่สองครับตัวที่สองพาหนุ่มนี่ขี่กระตือ เขียวมรกตเป็นไงทำงานในเขียวมรกต
แค่เมตรกว่ามันยังเย็นแบบนี้นะ ข้างล่างสามสิบสี่สิบเมตรมันไม่เย็นเลย
ลากเอาอย่ายกเออ เออน่ะ เดี๋ยวโอ้ตัวที่สองว่ะ โอ้ นมดินการได้สองตัวแล้วโอ้
อืม
จองได้ประมาณสิบตัวเลย โอ้มันปลดให้พร้อมมันดีใช่ปะ
เออพวกมันอย่างนี้
รุ่นนี้ พามาดูเหยื่อเขียวมรกต โอ้ สูตรพิเศษนี่เขียวมรกต
อืม
มาคืนเดียวตกสูตรใหม่
ตัวเล็กเรามาดึงคันตกน้ำ
มาคืนเดียวตกเลยครับเหยื่อตกปลาจีน เขียวมรกต
ใหญ่ไม่ใหญ่ดู
โอ้เขียวเขียวใบตอง กำลังงาม
ไอ้โลเจ็ดเนี่ยตัวเนี้ย โลแปดแปด
เจอรอบหน้า
เขียวมรกต
มีนี่ว่ามันหมองสีมีถุง โอ้น่าจะหนึ่งใส่กับขนมปัง
แจ๋วโน่นครับเหยื่อ การปั้นเหยื่อของพรานหนุ่ม
ปั้นน้อยๆแต่พอตัวครับ
เออ
ปั้นเยอะไม่ได้เปลือง
เปลือง
ไม่ใช่อะไรนะเปลือง เหยื่อดีทำไงปลาก็กิน
ไม่ใช่ปลามันเยอะเหรอครับ
อืม
ปลามันเยอะอะไรก็กิน
ขึ้นอยู่กับเหยื่อครับ
อืม
ไอ้หนึ่งเดียว ไอ้เปรมบอกใช้เบ็ด
ไป
เปรมบอกใช้เบ็ด
แต้วแต้วแต้ว ตัวที่สามได้บ่นี่ โอ้ยสบายมาก <laughs> เปลี่ยนเหยื่อใหม่สบายมากเลย โอเค เอา รอลุ้นแล้วนุ่มดินการนี่ โอ้สิไล่บี้ข่อยเลยติ ฮะ สิไล่บี้ข่อยเลยติ โอ้ โอ้ เริ่มสวยแล้ว
เริ่มสวย
เออตัวเริ่มใหญ่แล้ว
มันมันมันใหญ่กว่าบ่อข้างในสองเท่า สามเท่า
น่าน่าน่าขี้ดื้อแล้วอยู่ไกลๆนี่แหละ เออแจ๋ว โอ้
ได้สนุก
แจ๋ว
ดีกว่านั่งเงียบ
กำลังสวยกำลังสวย เขียวมรกตทำงานแล้ว ไปเจ้าสิได้ไปเอาเฮียวันนี้ละ <laughs> เจอเขียวมรกตเข้าไป ไปปวด ตูมโอ้ยตีไปอยู่ขางกันอีกว่ะ โอ้แต้มซี่แล้วว่ะหัวเธอว่ะที่แซงไปแล้วโอ้ตายตาย โอ้ไหวดอก เป็นตัวใหญ่แท้ หรือวันพัน
คอนะ
เอ็มเอ้ย เอ็ม
สิได้ผสมกินข้าวสมแล้วล่ะมื้อนี้
โอ้นี่ไซส์สวย
โอเคโอ้ นี่แหละกำลังสวย โอ้ทำงานแล้ววะ พ่อใหญ่หนุ่มทำงานแล้วเปลี่ยน เหยื่อนี่ ค่อยละสิ
แซงกันตัว ตัวที่หกอะไรเดียว
โอ้ ซ้ำกันเหมือนแซงอยู่ โกงเนาะแล่นไปหาผู้อื่นพุ่นน่ะ ตีหม่องนี้แล่นไปทางพุ่นเนาะ เออพู้น เจ็ดแปดขีดได้อยู่ ไปเอาปลาอีสกเถอะ
แม่นบ่
เออ เปลี่ยนเหยื่อใหม่เลยเด้อข่อย เอา ตัวที่ไหนตัวที่หกบ่
ตัวที่เจ็ดดิ
โอ้
นักยังนักทุน
อีสานเขียวเห็นงานดีวะ เขียวมรกตทำการอยู่ อ๋ออะไรครับโอ้โอ้โอ้ อ่า แก้ว เบิ่งมาเบิ่งมึงป่า
ได้บ่หลายดอก
โอ้สิเมื่ออะไรเล็กโตป่า
เมื่อกี้ตัวนึงนับตัวได้
ปลาเงี้ยเขียวมรกตนี่
ตายแล้วพี่ที่ดึงขึ้นมาจากไหนวะ
เออ พลาปลาจีน
นักกระทั่งสิดอก
ลาปลาจีนเยี่ยเขียวมรกตโอ้ คือ โอ้ ปวดโอ้ คืออยู่เด้อ มือรอดเหี่ยวเยี่ยเขียวมรกต